พักผ่อนเพียงพอหรืองานหนักเกิน
เออ
ถูกไหมนี่ต้องรีก่อนอีกนิดนึงเหรอ ไม่มีเนื้อดูอ่ะ จะร้องอยู่แล้วยังลืมเนื้ออยู่เลย
โอ้ยเหลือเกิน
เนี่ย
ใช้บัตรเติมเงิน
เป็นบัตรเติมใจโทรศัพท์มาสาย ถามไทยให้พอเพลิดเพลิ
นี่แหละท่อนนี้แหละยากตรงนี้แหละ
น ให้พอเพลิดเพลิน
ให้พอเพลิดเพลิน
หนูเปิดหนูหนูเปิดคอให้พอเพลิดเพลินอย่างเงี้ย
ลูกข้อหนูก็ไป
หนูข้อหมอลำ
เพลิ ดเพลิ
เออเออเอออีกทีอีกที
น ให้พอเพลิดเพลิน
ถูก
แต่ว่าเป๊ะแบบพี่ตายไปแต่ว่าหนูเห็นแต่ว่าพ่อพี่ตายไป
เพลิ ดเพลิดต้องไป
เพลิด
เฮ้ยเปลี่ยนแล้ว
ถูกบอกว่าอันนี้แค่เทคนิคซื่อๆมันจะมีว่ากี่ลูกอะนะเออถ้าให้ครูไปออกแบบ
ถามไทยให้พอเพลิดเพลิน
ถามไทยให้พอเพลิดเพลิน เพลิดเพลิน
เพลิดเพลิน
อ่ะมันมันมันเพิ่มมันเพิ่มอ่ะ
มันเยอะเกินอีก
เพลิดเพลิน
เพลิ
เพลิ
ด
ดเพลิน
อีกรอบ
เพลิดเพลิน
เพลิดเพลิน
มันมันเพิ่มมาอันนึง
เอ้ย
มันเพิ่มมาอันนึงเอาออกอันนึงเอาออกอันนึงเพลิดเพลินหนูหยุด
ยาก
เพลิ
เลย
ดเพลิน
แต่ว่าถ้าถ้ามาเพิ่มหนูก็ไปให้สุดได้นะ อย่าอย่าไปแบบไหล คือถ้าเกินอ่ะเกินให้สุดไปเลย
หนูยานหนูค่อยตกออก
ก็ได้
ถามไทย
หนูคิดไปแล้ว
เขาแซ่บบ่
นี่คำว่าแซ่บก็เหมือนกันแซ่บแซ่บ
กินข้าวแซ่บบอกินข้าวแซ่บบอได้หมด
เหมือนพี่ต่ายเล่นนะ
แต่ขอให้ลงห้อง กินข้าวแซ่บบอกินข้าวแซ่บบอถ้าถ้า
กินข้าวแซ่บบ่
มันเยอะอะมันเหมือนมันเหมือนเลยมัน
กินข้าวแซ่บบอกินข้าวแซ่บบอ
กินข้าวแซ่บบ่
เอาแค่ขยักไม่ต้องเอื้อน
สนิทเลยบอก
กินข้าวแซ่บบอ
กินข้าวแซ่บบ่
เออได้
กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บบอ นะ
กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย คือฮอด
เนี่ยเพี้ยน
คือทอดหลายหลา
คือฮอด คือฮอดหลายหลายหัวใจ
ยคีย์มันสูงนะ หัวใจ หัวใจให้โทรมา ถาม
หนูทำไม่ได้ เอาแบบใกล้เคียงก็พอแล้วเนาะ
เอาลองให้เบิ่งลองให้เบิ่งเผื่อแบบว่าเติมได้
กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย คือ ฮอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถาม นับตั้งแต่อ้ายห่างมาไกลเพื่อหางานทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามตามใจ งานหนักบ่อายเจ้านายใจดีอยู่บ่ ข้าจ้างเคยขอ ข้าจ้าง
ค่าจ้างเคยขอ
ข้าจ้าง
ค่าจ้างเคยขอ
ข้าจ้างเคยขอ
หนูทำได้แต่ว่าอย่าออมเสียง เมียน
ให้เป็นเป็นเพลงเลย
ถูกถ้าถ้าถ้าหนูออมปุ๊บเนี่ยมันจะ มันจะไหลอ่ะ
ข้าจ้างเคยขอ
เออ อืม
ให้ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนานนาน เหงื่อและเงินฟังแล้วเห็นใจ
เนี่ยเขาว่าแล้วค่ะ
ฟังแล้ว
มันเหมือนจะเติมแต่มันก็ขาดอยู่
มันหยอดอ่ะมันเป็นลูกหยอดอ่ะ
จังไหนเนาะค่ะแต่
ฟังแล้วเห็นใจของเลยนะวันนี้ตั้งใจเอามาให้เลยมันมีรองเท้าที่แบบ ไม่จ่ายแบบบริใส่เลยอันนี้รองเท้าใช่ ใส่คู่แล้วแต่ไปเลือกใส่เลยค่ะรองเท้า
อ่ะวาง
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อ่ะวางไว้ก่อนก็ได
แต่อันไหนใส่ไม่ได้หนูจะให้ใครก็ได้นะอันนี้พี่จ๋าไม่ซีเรียสเพราะว่าตั้งใจให้แล้วกางเก
้ อ่ะ
งเขาใส่เขาใส่ได้นะ
อืม
เผื่อได้เอามาโชว์ใดๆเนาะแล้วก็
แล้วก็เสื้อ
อุ้ยมีเสื้อด้วย
มีเสื้อมีเสื้อเป็น
มาที่มา
เป็นเป็นแจ็คเก็ต
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ได้เผื่อเผื่อได้แบบว่า เป็นมีงานงาน พี อาร์ งานโปรโมทงานเล็กๆน้อยๆนะคะตั้งใจให้นะคะให้ไปใช้ประโยชน์ต่อ
จ้าง เออ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
เอาถอดถุงไหมหรือเอาดึงมาสักตัวไหมพี่ตัดหรือยังไง
เหรอหรือจะถือเอายังไงอ่ะแล้วแต่
ถุงหยิบใส่ทั้งถุง
ถือทั้งถุงไหม
เออถือทั้งถุง
เอาทั้งถุงเนาะอ่ะโอเคยกยก
ทั้งถุงอาจจะได้ดูใหญ่
โอเค
มาหมดเลยก็ได้ค่ะ
โอ้ยมันเยอะ
เออ
ไปค่ะสู้ค่ะหญิง
อ่ะ
สู้ค่ะเราต้องสู้ค่ะ
สู้ค่ะหญิง
สู้ค่ะหญิงกล้องกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เออ
โอเค
แล้วก็กล้องนี้นะ